เผยบทสนทนาหลุดว่อน หมอคุยกับณวัฒน์ เชิญออกจากโรงพยาบาล ขอเตียงให้คนไข้ใหม่ หมอคุยกับณวัฒน์ เชิญออกจากโรงพยาบาล ขอเตียงให้คนไข้ใหม่ หลังแพทย์ลงความเห็นดูแลตัวเองได้แล้ว ระบุจะใช้สิทธิ์ไม่มีคนดูแลที่บ้านไม่ได้ จากกรณี นายณวัฒน์ อิสรไกรศีล พิธีกรชื่อดังที่อยู่ระหว่างการรักษาพยาบาลด้วยอาการโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ได้ออกมาไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งระบุว่ามีแพทย์โทรมาบอกว่าให้ย้ายออกจากโรงพยาบาล ให้ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ทั้งที่ตนยังไม่หาย ได้ยายังไม่ครบโดส แต่หมออ้างว่าเปลี่ยนแผนการรักษาได้ ให้ไปรักษาที่บ้านโดยให้อยู่โรงพยาบาลต่ออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดในโลกออนไลน์ ได้มีการแชร์คลิปเสียงการสนทนา ระหว่างนายณวัฒน์ อิสรไกรศีล กับนายแพทย์วิชัยทวีปวรเดช รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง โดยเป็นการพูดคุย ขอให้นายณวัฒน์ออกจากโรงพยาบาล เนื่องจากหมอลงความเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วโดยรายละเอียดในคลิปเสียงสรุปว่า เริ่มจากนายแพทย์วิชัยกล่าวว่า มีเรื่องขอความร่วมมือจากนายณวัฒน์ เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มีคนไข้รอเข้าโรงพยาบาลจำนวนมาก ทางแพทย์ลงความเห็นว่านายณวัฒน์สามารถดูแลตัวเองได้แล้ว จึงขอเตียงให้คนไข้รายอื่น คนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ต้องมีความแข็งแรงครบ รวมทั้งขอความร่วมมือให้เปิดวงจรปิดด้วยเพื่อให้หมอติดตามอาการได้ โดยพยาบาลจะเข้ามาดูเป็นเวลานายณวัฒน์กล่าวต่ออีกว่า ตอนนี้อาการยังไม่ดี อีกทั้งคนที่บ้านก็ติดโควิดทั้งหมด และอยู่ที่โรงพยาบาลหมดเลย โดยคนรับใช้จะออกจากโรงพยาบาลได้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม อีกทั้งส่วนตัวยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และไม่สามารถไปใช้ชีวิตปกติได้ จากนั้นนายณวัฒน์ถามว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่ นายแพทย์วิชัยตอบว่ามีปัญหา เพราะเราต้องการเตียงให้คนไข้ใหม่ ถ้านายณวัฒน์เริ่มแข็งแรงแล้ว จะมาใช้สิทธิ์ไม่มีคนอยู่บ้านไม่ได้ ทุกคนมีภาวะแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นแพทย์จึงลงความเห็นให้กลับบ้านได้ในวันพรุ่งนี้ นายณวัฒน์จึงขอให้ทำหนังสือแจ้งให้ออกจากโรงพยาบาล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด